โอ้รอบนี้มาขายหม้อสักรอบก่อนแล้วนะครับนะ โอ้พี่บ่าวคนไหนเมื่อกี้ก็มาครับผม โอ้ คนต้องการมากเลยนะครับนะ เชอะ อันน้องเอ๋ยน้องฉันชนะเมื่อก่อนขายผ้าเดี๋ยวนี้น้องมาขายหม้อ อะไรก็ฮอนน้องเดินอยู่ว่าคอน้องมาขายหม้ออยู่ทำไมกัน คนละก็เห็นเห็นอยู่เต็มตา คนละก็เห็นเห็นอยู่เต็มตาว่าน้องฉันชนะใส่มาเดินขายหม้อว่าหม้อไม่เอ้ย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 เอ้าหม้อไม่เอ้ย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 เมื่อคนขายเคยเดี๋ยวนี้น้องมาขายหม้อลูกเล็ก50 บาทลูกเต่าทอด52ซื้อหม้อของน้องซื้อลูกแถมลูกซื้อเหล็กแถมเหล็กซื้อเหล็กแถมใหญ่ซื้อใหญ่แถมเหล็กสำหรับเด็กเด็กอย่ามาเกี่ยวข้องเพราะหม้อของน้องขายแต่คนใหญ่ใหญ่ใครน้อต้องการหม้อน้อง เสียงบอกมานะครับนะว่าโกในรับรองว่าหม้อน้องใหญ่เดียว อ๋อแล่มือโกในทีเดียว นั่งตรงไหนวะ น้องเอ๋ยน้องฉันชนะเมื่อก่อนขายผ้าเดี๋ยวนี้น้องมาขายหม้อ อะไรก่อนน้องเรียนอยู่วคอน้องมาขายหม้ออยู่ทำไมกันคนละก็เห็นเห็นอยู่เต็มตา คนละก็เห็นเห็นอยู่เต็มตาว่าน้องฉันชนะใจมาเดินขายหม้อว่าหม้อไม่เอ้ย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 เอ้าหม้อไม่เอ้ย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 เมื่อคนขายเคยเดี๋ยวนี้น้องมาขายหม้อลูกเล็ก50 บาทลูกเต่าทอด52ซื้อหม้อของน้องเอ้าซื้อลูกแทงลูกซื้อเหล็กแทงเหล็กซื้อเหล็กแถมใหญ่ซื้อใหญ่แถมเหล็กสำหรับเด็กเด็กอย่ามาเกี่ยวข้องเพราะหม้อของน้องขายแต่คนใหญ่ใหญ่ใครน้องต้องการหม้อน้อง ข้อมาอีกรอบนะครับนะ คนไหนเลยไหนบอกกันที่คนไหนคนไหน อ๋อลืมแล้วนะครับรับอ่านเรามาไอ้ยังบาเต อ๋อ พี่นายรับรองว่าหม้อน้องใหญ่ดี ว่าซอยพี่นายกับโกนายมันไม่เหมือนกันเดียว